คุยกันต่อนะครับกับทนายความทวีศักดิ์แสงเงินสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณธงชัยครับ
ครับวันนี้ขอยกเคสที่เป็นปัญหาสังคมนะครับเกี่ยวกับคุณไม้พิรัตน์และคุณซาร่าซึ่งเป็นคู่รักกันในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งจน เกิดท้องมีบุตรนะครับชื่อว่าน้องแม็กเวลล์นะครับก็เป็นลูกชายหน้าตาดีนะฮะอายุสัก5-6 ขวบแล้วเห็นจะได้ เรื่องนี้ก็ปรากฏว่ากลายเป็นกระแสขึ้นมาว่าใครจะได้สิทธิ์ในการดูแลน้องแม็กเวลล์ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าประชาชนที่ดูอยู่ทางนี้ไม่ว่าจะอยู่ในวงการใดนะครับปัญหาครอบครัวผัวผัวเมีย เกี่ยวกับลูกเนี่ยที่จะได้สิทธิ์ในการปกครองทั้งคู่หรือสิทธิ์ในการปกครองแต่เพียงผู้เดียวมันล้วนแล้วแต่อยู่ในทุกสังคมจริงๆนะครับวันนี้พอเกิดเหตุการณ์ของคุณไม้พิรัตน์ปุ๊บเนี่ยนะอาจารย์ก็จะเห็นได้ว่าคุณไม้ก็ไปร้องขอบอกว่าตัวเองเนี่ยจ่ายเงินค่าส่งเสียเลี้ยงดูกันมาปีละเป็นล้าน2 ล้าน แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้พบถูกกีดกันแล้วมีข่าวลือว่าตัวฝ่ายหญิงเองก็จะพาน้องไปอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งก็อันนี้เป็นข่าวลือเฉยๆนะครับแต่ทีนี้ฝ่ายชายก็อ้างอย่างซึ่งจริงๆฝ่ายหญิงเขาบอกว่า คุณไม้ก็ไม่ได้เคยมาขอนะฮะว่าจะต้องมีสิทธิ์โน่นมีสิทธิ์นี่ไม่เคยมาเรียกร้องอะไรอยู่ดีมีเรื่องแบบนี้ปังขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับส่วนตัวอาจารย์มองข่าวนี้แล้วอาจารย์เห็นข้อพิรุธอะไรในคำพูดตรงไหนของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงบ้างไหมครับอาจารย์
คือที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะเพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ปัญหาสังคมนะครับ
ครับ
ปัญหาครอบครัวเนี่ยเป็นปัญหาสังคมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าติดตามฮะอย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆเพราะอะไรครับมันมีผลกระทบต่อสังคมมันมีผลกระทบต่อเด็กมันมีผลกระทบต่อ เครือญาติวงตระกูลกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นกรณีที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะว่ามาดูครับว่าคุณไม้เนี่ยนะกับคุณซาร่าเนี่ยครับก็อยู่ๆก็ท้องขึ้นมาแต่มันมีที่มาที่ไป และผมก็เชื่อเหลือเกินว่า เรื่องนี้เนี่ย มันมีความแค้นฝังลึกอยู่ในใจ เลยออกมาเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักเนี่ยธรรมชาติเนี่ยของคนเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยนะฮะโอ้พ่ออยากอยู่กับลูกลูกอยากอยู่กับพ่อแม่ก็น่าจะปลื้มดีใจถ้าไม่มีอะไรแค้นฝังใจอยู่ถูกไหมครับ
ครับ
โดยหลัก มนุษย์ทั่วไปเนี่ย แต่ในกรณีนี้กรณีที่น่าศึกษาเพราะว่าถ้าไปดูเรื่องราวที่ดูตามสื่อที่พอจะจับเล่าเรียงได้เนี่ยว่า ตอนที่ท้องแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณไม้ก็บอกว่า ต้องไปพิสูจน์ DNA ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
นะครับ แล้วก็เป็น สามีด้วยพูดแบบนี้เนี่ย โกรธไหมครับ
ก็ไม่สบายใจอาจารย์เสียชื่อเสียงด้วย
ก็ต้องโกรธสิครับสามีมาพูดว่าลูกฉันหรือเปล่าไม่รู้เลยต้องไปพิสูจน์
อืม
DNA เนี่ย อย่างนี้ต้องโกรธไม่ว่าใครก็ตามถูกไหมครับส่วนเขาจะอะไรยังไงเราไม่รู้ถูกไหมครับแต่ที่รู้เนี่ย ถามว่าถ้าพิสูจน์ DNA แสดงว่าสามีหรือแฟนเราเนี่ย ก็ไม่มั่นใจในตัวเราว่าเรามีหลายคนถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปพิสูจน์แต่ถ้าไปพิสูจน์แล้วผมก็สันนิษฐานว่าใช่เป็นลูกเมื่อเป็นลูกก็อยากจะเลี้ยงในฐานะเป็นลูกถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อก่อนหน้านั้นนี่ก็บอกให้มาในลักษณะจ่ายแต่ตังค์อย่างเดียวเกือบ10 ล้าน
ใช่ๆแล้วก็อาจจะรู้สึกผิดที่พาไปตรวจ
ก็บอก
DNA นะและสุดท้ายเป็นใช่ ก็เลย
ใช่ครับ
ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้ออกสื่อปล่อยให้เงียบไปเองนะครับแต่ว่าคนเราพอถึงเวลาสักระยะหนึ่งเนี่ยลูกก็คือลูกครับยังไงก็ต้องอยากเจออยากใช้ชีวิตอยากแบ่งเวลากันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ แล้ว แล้วปรากฏยังไงต่ออาจารย์
และปรากฏว่า ลูกพ่อเนี่ยมันต้องมีความผูกพันเมื่อมีความผูกพันผมก็เชื่อว่า
อืม
คนเป็นแม่เนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรชั่วร้ายมากนักเนี่ยก็คงอยากให้พ่อเจอลูกถูกไหมฮะลูกเจอพ่อแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คงไม่อยากให้พ่อกับลูกมาเจอกัน
ครับ
เมื่อไม่ให้เจอกันเนี่ย ผมคิดว่าจะมีที่มาที่ไปอาจจะลึกมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝ่ายพ่อเนี่ยก็ไม่มีอย่างอื่นใดพอรู้เป็นลูกเนี่ยก็มีความผูกพันก็อยากจะอยู่ใกล้ลูกอยากจะดูแลลูกอยากจะส่งเสียลูก เลยเกิดว่าลีว่าไม่อยากเป็นพ่อมีฐานะแค่เพียงส่งเงินถูกไหมนั่นฝ่ายพ่อพูดถูกไหมครับ
ครับ
ไม่อยากเป็นพ่อที่มีฐานะพ่อแค่เพียงพ่อผู้ จ่ายเงินให้ แต่อยากเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบอยากอยู่กับลูกใกล้ชิดกับลูกเยี่ยมลูกไปหาลูกได้ ถูกไหมครับเพราะความเป็นพ่อมันอบอุ่นนะครับถ้าไปเจอลูก
อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นมีความผูกพันแต่คิดว่าทางแม่ก็คงไม่อยากให้เจอ เพราะถ้าอยากให้เจอก็คงไม่ต้องมาฟ้องศาลถูกไหมครับ
อืมถ้าเจอง่ายอะเนาะถ้าเจอหน้าง่าย
เพราะฉะนั้น ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยศาล
ครับ
ที่ศาลก็ต้องมาดูถ้าต้องมาดูว่าเด็กอยู่กับใครอบอุ่นกว่า
ครับ
หรืออย่างไรนะครับแต่โดยหลักมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ย
อืม
เขาคิดว่า เด็กอยู่กับแม่อบอุ่นกว่าอะไรนะครับหรือศาลก็จะมองว่า ใครมีฐานะ ดีหรือใครมีความพร้อมมากกว่านะครับอย่าว่าฐานะเลยใครมีความพร้อมให้ความอบอุ่นกับลูกมากกว่า
อืม
อันนั้นส่วนมากศาลก็อยู่ในความ ดูแลหรือเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยศาลก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นประกอบด้วยในหลัก
อืม
คดีครอบครัวแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลก็จะมาดูใครมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเด็กอยู่กับใครอบอุ่นมากกว่าหรือใครสามารถดูแลลูกได้ดีกว่าส่วนมากศาลก็จะให้ไปอยู่คนนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยศาลก็มาดูอาจจะช่วยกันดูคนละอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นรายละเอียดซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาลดูเด็กเป็นที่ตั้งว่าเด็กอยู่กับใครอบอุ่นมากกว่ากันครับนั่นเรื่องปัญหาครอบครัวครับ
อืม อืม อ๋อนะครับที่อาจารย์ครับคำว่าสิทธิปกครองเพียงผู้เดียวคืออะไรอาจารย์
อะไรนะครับ
ที่ไปฟ้องศาลเนี่ยนะครับแล้วก็พูดถึงคำว่าสิทธิ์ในการสิทธิ์ในตัวน้องหรือว่าสิทธิการปกครองเพียงผู้เดียวคืออะไรครับ
คือดูแลแต่เพียงผู้เดียว
อืม คือ เหมือนกับว่า
เป็นผู้ปกครองเด็กแต่เพียงคนเดียว
อืมนะครับคือถ้าปกครองร่วมมีไหมอาจารย์อย่างเช่นว่าพ่อแม่แยกทางกันแล้วปกครองร่วมกัน ยังไงอาจารย์มันได้ไหม
ครับ คือได้อยู่ครับคือหมายความว่าแต่เพียงผู้เดียวก็หมายถึงว่า ให้คนใดคนหนึ่งดูแลแต่คนเดียวคนหนึ่งไม่ให้มายุ่งเกี่ยวแต่ศาลส่วนใหญ่ถ้าไม่มีปัญหาร้ายแรงส่วนมากก็ให้ ร่วมกันดูแลบุตร
อืม
นั่นก็คือว่าอาจจะ อนุญาตให้พ่อมาเยี่ยมได้
ครับ
นะ บางคดีศาลก็กำหนดว่ามาได้ช่วงไหนอย่างไรนะครับ
อืม
ต้องรอคำสั่งศาลว่าให้มาเยี่ยมได้อาทิตย์ละ3 ครั้งหรือให้ไปเยี่ยมได้นู่นนี่นั่นท่านจะได้กำหนดไว้ในการพิจารณานะครับ
อ๋อนะครับ
เพราะฉะนั้นศาลจะกำหนดรายละเอียดให้แต่ถ้าดูแล้วไม่ทะเลาะกันอะไรมากมายนักก็ให้ร่วมกันดูแล นะครับร่วมกันดูแลแต่ถ้าทะเลาะกันอย่างแรงไม่สามารถที่จะ กำหนดอะไรชัดเจนได้ศาลจะเป็นผู้กำหนดให้ว่านี่นะ วันนี้ให้พ่อไปรับโรงเรียนได้วันนี้ปิดเทอมไปอยู่กับแม่ได้ศาลจะระบุไว้ให้เลยครับเพื่อไม่มีปัญหาครอบครัวครับ
อืมนะครับเอออาจารย์ครับปกติแล้วมันมีกรณีแบบนี้ไหมสมมุติว่าตัวแม่มีครอบครัวใหม่ ตัว แม่มีลูกคนใหม่ ไม่ใช่เคสนี้นะอาจารย์แต่ยกตัวอย่างอื่นๆแม่มีสามีใหม่ อาจจะมีการตั้งครรภ์คนใหม่ แล้ว ตัวพ่อเด็กเนี่ยนะเขาก็เลยมองว่าเอ้ยมีครอบครัวใหม่แล้วอะก็ไม่น่าจะดูแลได้ดีแล้วแหละนะครับ แล้วไปเรียกร้องแบบนี้มีไหมครับอาจารย์
ก็มีครับนั่นก็หมายความว่าอันนี้คือคดีครอบครัวปัญหาครอบครัว
ครับ
นั่นก็หมายความว่าโดยหลัก ธรรมชาติแล้วเนี่ยแม่ไปมีสามีใหม่ ส่วนใหญ่เนี่ย ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงว่าเถอะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กจะมีความอบอุ่น อยู่กับพ่อเนี่ยดีกว่าไปอยู่กับพ่อเลี้ยงถูกไหมครับนั่นโดยหลัก
อืม
แต่ก็มิได้หมายความว่า
จะเป็นอย่างนี้ตลอด
เป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะว่าบางทีคุณพ่อไม่มีความพร้อมคุณพ่อติดยาคุณพ่อติดเหล้าติดบุหรี่ขาดความรับผิดชอบอยู่ที่แม่พ่อเลี้ยงกับแม่อาจจะดีกว่า
อืม อืม ครับ ดีกว่า อ๋อ
ศาลอาจจะสั่งอย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋อต่อให้มีครอบครัวใหม่มีลูกใหม่ ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะถ้าสมมุติว่าเด็กเขาบอกว่าอยู่กับแม่มีความสุขดี
ครับ ไม่เกี่ยว มีความสุขกว่านะครับ
อ๋อนะฮะอยู่ที่ตัวเด็กเป็นหลักนะครับเพราะงั้นศาลก็ต้อง
อยู่ที่ตัวเด็กเป็นหลักฐานก็จะมองว่าเด็กอยู่กับใคร
คุยพูดคุยกับเด็กด้วย
มั่นคงกว่า อบอุ่นกว่านะครับ
อืม
แต่ถ้าพ่อเมาทั้งวันขาดความรับผิดชอบ
อืม
การงานก็ไม่มีทำติดบุหรี่ติดเหล้า
อืม
แล้วศาลเห็นว่าอยู่กับพ่อเลี้ยงอบอุ่นกว่านำสืบแต่ว่าพ่อเลี้ยงรักเด็กเอ็นดู
อืม
นะครับเคยพาไปดูหนังเคยพาไปนั่งกินนู่นนี่นั่น
ครับ
ก็ได้ว่าโอ้พ่อเลี้ยงอยู่ได้ไม่มีปัญหา
อืม
อาจจะพ่อจริงๆอาจจะไม่ได้ เลี้ยงดูก็ได้ครับ
ครับโอ้ของคุณไม้เนี่ยพ่อเขาพร้อมนะตัวคุณไม้เองก็พร้อมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ส่งเสียปีละเป็นล้านอยู่
ครับ
นะ ปีละเป็นล้าน2
ใช่ครับ
ล้านเกือบเกือบ2 ล้านอยู่ก็หมายความว่ามีความพร้อมมากๆเลยนะฮะเดือนหนึ่งก็ตกประมาณแสนกว่าแสนกว่า
ครับเป็นจะ 10 ล้านแล้วที่ว่านะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่นั่นก็หมายความว่ามีความพร้อมในเรื่องการเงินนะมีมากกว่าตัวแม่อีกแต่ว่าเงินไม่ใช่สุดท้ายใช่ไหมฮะ ยังไงก็ตาม
ใช่ครับใช่ครับ
ศาลก็ต้องดูว่าเด็กเลือกฝั่งไหนนะฮะและถ้าเกิดว่า สมมุติเนี่ยนะสมมุติมีการฟ้องร้องกันขึ้นมาเนี่ย เออ มันมีโอกาสไหมครับอาจารย์ในเคสแบบนี้ที่ จะแบบว่า คุณพ่อต้องจ่ายหนักมากกว่าเดิม หรือว่าคุณพ่อขอลดการจ่ายเงินลงแล้วไปมีปัญหากับแม่อะไรเงี้ย
ผมว่าการจ่ายถ้าตัวเลขที่คุยไว้นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่ตัวเลขมากหรือตัวเลขน้อย
อืม
แต่ปัจจัยสำคัญคือว่า เด็กนั้นเนี่ย ต้องได้รับการดูแลนั่นคือรายจ่าย ประจำเดือนของเด็ก ที่แท้จริง
ครับ
ประมาณ เท่าไหร่เด็กอายุเท่าไหร่เรียนหนังสือชั้นไหนเรียนที่ไหนอย่างไร
อืม
นั่นเป็นตัวประกอบว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใจพ่อรับผิดชอบทั้งหมด 100% ก็ว่าไป
อืม
อยู่ในความ พอใจของพ่อ
อืม
นะครับในขณะเดียวกันแต่บอกว่าตั้งตัวเลขเท่านั้นเท่านี้แต่ศาลบอกว่าเกินความจำเป็น ก็ไม่ได้เหมือนกันครับไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ เออเออเพราะดูแล้วเนี่ยคุณไม้ก็จ่ายหนักเหมือนกันนะเดือนหนึ่งก็แสนกว่าแสนกว่าทุกเดือนเนี่ยนะ มันก็
ครับ
ยังไม่ได้ทั้งยังไม่ได้ใช้ธุระส่วนตัวเลยนะต้องจ่ายมาส่วนนี้แล้วนะครับก็ถือเป็นหน้าที่ของพ่อแหละในความเป็นจริงแต่ว่า
ครับ รับผิดชอบแสดงว่าลูก
ในยุคแบบนี้นะงานดาราศิลปินก็น้อยลงไปทั้งหมดแหละ
ดังโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
อืมนะครับก็ถือว่าน่าเห็นใจนะครับแล้วก็เอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายนะครับให้เคลียร์กันให้ลงตัวก็แล้วกันส่วนใครมีที่มีปัญหาครอบครัวลูกอยู่กับใครดีอะไรยังไงดี
ครับ
เถียงกันบางทีมีปัญหากันนะครับก็ใช้กลไกของกฎหมายในการช่วยเหลือแพงไหมอาจารย์ในการขึ้นศาลแบบเนี้ย
เออไม่แพงฮะไม่แพงฮะอยู่ในดุลพินิจของ
อืม
คู่ความคู่กรณีครับ
ครับกระบวนการเป็นยังไงอาจารย์กระบวนการ
ไม่แพง กระบวนการก็หมายถึงว่าก็ยื่นคำร้องต่อศาลนะ
อืม
ยื่นคำร้อง
ครับเขาเรียกว่าศาลครอบครัวเลยอาจารย์
ต่อศาลว่า ขอ ใช่ครับก็เรียกศาลครอบครัว
ครับ
ศาลครอบครัวเป็นคดีครอบครัว
อืม
ครอบครัวเด็กและเยาวชนนะครับศาลเด็กและเยาวชน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอเป็นผู้ดูแลเด็ก
อืมคนจนๆมายื่นไม่เป็นเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ช่วยไหมครับ
เขาเรียกว่าเป็นผู้ปกครองเด็ก อะไรนะครับ
คนที่ไม่มีความพร้อมอย่างเช่นจนๆเหมือนไม่รู้กฎหมายมาเขามีเจ้าหน้าที่ช่วยในการเขียนคำร้องไหมครับ
อ๋อมีครับไปที่ศาลก็มีครับหนึ่งก็มีทนายอาสา
อืม
นะครับสองถ้าไม่มีทนายอาสาก็ไปพบเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำไม่จำเป็นต้องทนาย
อ๋อ ครับ
ไม่จำเป็นต้องทนาย
ก็เอาศาลใกล้พื้นที่นะ
ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ศาลก็แนะนำว่าต้องเขียนกับเราก็มีแบบฟอร์มให้อ่ะแบบฟอร์ม
อื มๆๆนะครับนะฮะวันนี้ได้ความรู้นะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580